สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแป้งฟอร์ดปทุมนะคะ วันนี้แป้งจะมารีวิวตัวนี้เลย Ranger XLT นะคะ ตัวแคปนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ มาดูกันค่ะ แป้งแต่งยังไงให้ลูกค้ากันบ้างค่ะ เชิญชมเลยค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ ตัว FORD เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อความดุดันของรถนะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกมาคู่ตัวโรงงานรถนะคะ ตัวถัดไปค่ะจะเป็นตัวสกู๊ป ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ มีตัวสกู๊ปทรงสูง ทรงเตี้ย ทรงกลางนะคะ แต่ตัวนี้ลูกค้า request เรามาให้เป็นตัวเตี้ยนะคะ พร้อมกับสี two-tone สีขาวตัดดำด้านนะคะ มีตัว Ranger สีดำตัดเพื่อความโดดเด่นให้กับรถนะคะ ดูด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างของเราจะเป็นซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อของเราขนาด หก นิ้วมีปักหมุดนะคะ ปักหมุดด้วยสีเงินนะคะทำให้โดดเด่นให้มากขึ้นค่ะ พร้อมกับไฮไลท์ของเราเลยค่ะ จะเป็นตัวแม็กนะคะ แม็กลายดอกไม้นะคะ ยาง Big Horn นะคะ Maxxis เจ็ดหกสี่นะคะ ตัวนี้ขอบ สิบหก นะคะคุณลูกค้า ครอบโลโก้แก้มตัวนี้นะคะ แป้งไม่ได้ติดตั้งให้ลูกค้าเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้เป็นสีโครเมียมมาพร้อมกับตัวรถเลย เพื่อให้โดดเด่นขึ้นไปอีกนะคะ ครอบกระจกนะคะ ครอบกระจกก็เป็นตัวมาพร้อมกับตัวโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ เบ้ามือจับนะคะ เบ้ามือจับของลูกค้าแป้งติดตั้งให้เป็นลูกให้เป็นสีดำด้าน เช่นเดิมนะคะ ไฮไลท์ของเราเลยค่ะ จะเป็นตัวลายสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้ และเลือกให้เป็นสีดำเพื่อติดตั้งให้ตัดกับตัวสีขาวเพื่อให้โดดเด่นไปอีกนะคะ พร้อมกับตัว roll bar นะคะ roll bar เหล็กนะคะ สังเกตได้สังเกตได้เลยนะคะ เป็นตัว Outlander นะคะ ตัวหนังสือสีแดงนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของยี่ห้อของเขานะคะ พร้อมกับตัวไฟท้าย ไฟท้ายของเรามีขนาดใหญ่นะคะ พร้อมกับตัวครอบไฟท้ายเป็นสีดำเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ ตัวไฮไลท์ของเราอีกหนึ่งตัวจะเป็นตัวกันชนท้ายเหล็กค่ะ เป็นของ Outlander นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดเหมือนเดิมค่ะ เบ้ามือจับกระบะท้ายปลายดาบแป้งก็ติดตั้งให้ลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านเช่นเดิมเลย ลองชมรอบๆดูตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกับแป้งกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเบาะเป็นตัวผ้ากำมะหยี่นะคะ พวงมาลัยเป็นมิติฟังก์ชัน เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ พร้อมกับตัวหน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ CarPlay Apple CarPlay นะคะ Android Auto ได้เลยค่ะ อย่างสะดวกสบาย เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายสามารถขับได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เชิญดูรอบตัวรถ วันนี้นะคะแป้งรีวิวนะคะก็คือตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะพ่อค้าแม่ค้าข้าราชการพนักงานบริษัทนะคะ สามารถเลือกซื้อเลือกชมได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามแป้งได้นะคะ แป้งจะทิ้งเบอร์โทรพร้อม ไอ ดี ไลน์นะคะ แป้งฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ช่องทาง YouTube แป้งฟอร์ดป้ายแดงนะคะ ช่วยไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้แป้งด้วยนะคะ วันนี้แป้งต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย